กบสุวนันท์ถอยรถป้ายแดง ยกให้เป็นสายเกาตัวแม่เลยจริงๆ สำหรับอดีตนางเอกสาวกบสุวนันท์บุญนาการ หลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจควักกระเป๋าถอยรถบ่ายป้ายแดงคันหรู โดยให้เหตุผลว่าเห็นในซีรีส์เกาหลีบ่อยๆ เลยต้องหามาใช้บ้าง โดยสาวกบได้โพสต์รูปรถที่มีน้องนาดา และน้องนาดลบุตรชายกับบุตรสาว ร่วมเฟรมด้วย พร้อมเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ช่วงที่ผ่านมาแม่หลงอยู่ในวงซีรีส์เกาหลีอย่างหนัก เห็นอยู่บ่อยๆ เลยต้องหามาใช้บ้าง รอรุ่นใหม่หลายเดือนเด็กๆตื่นเต้นมาก แต่ที่หนักกว่าน่าจะเป็นคุณพ่อ สามคนช่วยกันตั้งชื่อให้รถ มีลินมินโฮ ยอนบิน กงยู ถ้าใครเห็นแม่จุ๊บรถก่อนขึ้นลง ได้โปรดเข้าใจว่าแม่ไม่ได้บ้า แค่เพ้อหน่อยๆเองสำหรับสาวกบสุวนันท์บุญกันเนี่ย เป็นนักแสดงหญิงและพิธีกรที่มีชื่อเสียงไทย ชื่อเล่นว่ากบ เธอได้รับฉายาว่าเป็นนางเอกยอดนิยมเบอร์หนึ่ง ซึ่งได้รับฉายาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนางเอกตลอดกาล หรือนางเอกขวัญใจมหาชน หรือดาวค้างฟ้า ราชินีเรตติ้ง และตำนานนางเอกของเมืองไทย สาวกบสุวนันท์เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากละครพื้นบ้านจากจากวงวง และมีผู้ชักชวนเข้ามาแสดงละคร จากนั้นได้แสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือพยอง จากนั้นก็โด่งดังมาจากเรื่องดาวพระศุกร์ที่เรียกน้ำตาคนดูได้ทั่วประเทศ ซึ่งละครเรื่องนี้ทำเรตติ้งได้สูงสุดเป็นอันดับที่สองในประวัติศาสตร์ของละครไทย ซึ่งก็ได้มีการส่งเธอไปคว้าใจประชาชนไปได้ และกำเนิดคู่ขวัญของเธอก็คือหนุ่มศรรามเทพิทักษ์นั่นเอง จากความดังเรื่องนี้ส่งผลให้สุวนันท์คงยิ่งขึ้นทำเนียบนางเอกยอดนิยมคน จนเธอมีผลงานการันตีความสามารถละครที่ตามมาอีกมากมาย อาทิเช่น ด้วยแรงอธิษฐาน ทัดดาวบุษยา ตะวันทอแสง สวรรค์เบียง คุณพ่อรับจ้าง หลงเงาจันทร์ ศิลามณีเรือนซ่อนรัก และบาปรัก เป็นต้น ผลงานละครของสาวกบเนี่ย ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของละครไทย เรตติ้งสูงสุดในประเทศไทย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่สาวกบเนี่ย ความสวยก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ